เห็นแล้วเห็นแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสบายดีค่ะพี่รีบๆไปเรื่อยนะเรื่อยโซ่โอเคโอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไป อีหนู ห้อง ทุกคนตู้จุกตู้จุก ทุกคนตู้จุกไม่ได้ตู้จุกไม่ได้ทุกคนทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวลาเต้ใจเย็นใจเย็นผลักไปแล้วทุกคนผลักไปแล้วผลักไปแล้วนะทุกคนนะผลักไปแล้วหาตู้โจ๊กก่อนตู้โจ๊กอยู่ไหน ตู้โจ๊กนั่นนั่นเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ห้องตู้โจ๊ก